หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ.in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป
พวกอายุเท่าไหร่ครับ
25 26แล้ว
โอ้น่าจะเป็นรุ่นพี่แล้วเนาะเรา 23
ใช่อายุเยอะแล้วไงแต่ว่าเราเคารพมันไงก็เลยเรียกเพื่อน
โอ้ต่อยตังให้เราต่อยมันให้เราต่อยมันเราขอเราขอขอขอนะ
ได้ได้ได้ต่อยเลยต่อยเลย
ขอเราขอเราขอเราขอขอไปขอไป เอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราขอปุ๊บ
อือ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 ต่อยศพมัน
เนี่ย
ขโมยปืนยาฮู
ไอ้ตังมันอยู่ทางนี้ตัง
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เนี่ยทางที่เรามาเมื่อกี้มันแลนนำหลังไปนู่นละ
ขอได้อะตัวเนี้ย
เอาไปดิ
เก็บสี่ขอ
เออเขาต่อยหน่อยเขาต่อยหน้าหน่อยเขาต่อยหน้าหน่อยสัส เขาต่อยหน้าหน่อย
เราจะต่อยด้วยเราจะต่อยด้วย
เออ
โอ้ตัวท้ายกูเก็บสี่พื้น
<laughs> วิววิว วิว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 
ไม่ได้ทำอย่างเลย ไม่ได้เป็นอย่าง
<laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลย
คือเฉยๆก็ชนะเนี่ยนะ
อยู่ซื่อๆก็ชนะ โอ้ยเหลือตัวท้ายอยู่หลังไม้รัวไม้ไอ้ตัง
ไอ้เหี้ย
ยิงลงไปสองฮัลโหลที
เลือดเหลือ5ไอ้เหี้ยรับไม่ได้ เจาะคนโน้แตกเลยสุดยอด
เนี่ยไอ้เหี้ยนี่ทำศพกูไอ้สัตว์
สวัสดีครับ
ทำศพทำไมอะครับ
กระสุนมันเหลือครับ
เอ้ยไม่ตาเลขเอาหมัดยกตบผมทำไมอะครับ
ก็ไม่อยากใช้ปืนนะมันเปลือง
โอ้ยรอและตานั้นก็ไปยืนแอคอยู่อะ
ทำไมอ่ะมันมีกฎห้ามยืนแอคด้วยเหรอ
ตา ใช่ห้ามยืนแอคครับ
ใครบอกใครบอกกฎนี้ใครบอก
ผมบอกครับฝั่งผมยังไม่ได้แอคฝั่งคุณเลยนะครับยังไม่ได้ทำอะไร
เอา แล้วถ้าผมกดท่าเต้นอย่างเงี้ยคือถือว่าผิดกฎปะเนี่ย
ผิดเหมือนกันครับ
ผิดกฎหมาย
ผิดเหมือนกันเอ้าหลักการไหนอ่ะ
แต่ตาหน้าครับ
โอ้โห GM เขาทำท่ามาให้เราเต้นเนี่ย เห็นไหม
ตานี้เอาไว้สอยหลังตูดผู้หญิงครับ
เศร้าเลยว่ะ
อ่ะ
อายุเท่าไหร่พี่
โอ้ย 40กว่าแล้ว
ฮัลโหล
อุ้ยเกย์แล้วนั่นน่ะ
ทำไมอ่ะ
40 เล่นเกม
40เล่นเกม 50ยังเคยเห็น50เล่นเกมปะเคยเห็นผู้ใหญ่หัวเกรียนปะล่ะผู้ใหญ่หัวเกรียนอ่ะ
60ยังเล่นเกมได้เลย
ใช่แล้วเคยเห็นผู้ใหญ่หัวเกรียนนะผู้ใหญ่หัวเกรียนอ่ะ
ไหนพี่กดดิผมขอดูความโหดสักของพี่สักตาดิ
สิ
ไม่โกรธไม่โกรธเมื่อกี้มากับทีมเมื่อกี้มากับทีมไม่โกรธ
เล่นโซนเล่นโซน ขอเล่นโซน เล่นโซนเล่นโซน
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นมากับทีมไงเมื่อกี้ทีมโหดไงผมก็เลยยิงศพต่อไง
อ๋อ
เออแต่ตอนนี้ทีมไม่มาแล้วอ่ะแล้วผมจะโหดได้ไงอ่ะ
ไม่เป็นไรเนี่ยผมก็โหดอยู่เนี่ยเออ
ไม่เอาเองยังโดนพี่ยิงศพเลยแล้วเล่นจะมานี่ได้ไง
เดี๋ยวคอยดู
ขอโซนสักตาไหมพี่
ขอสักตาเนี่ย
ก็จำไว้ทีหลังอย่าเป็นกล่องทีหลังอ่ะ
ถ้าผมไม่เป็นกล่องแล้วผมจะส่งไปรษณีย์ได้ยังไง
ไปคนละเรื่องแล้วหมดยังอ่ะหมดยังหมดยัง
มันก็เป็นกล่อง ขอดูความโหดอีกสักตาหนึ่งเอาพี่กด
ไม่โกรธพอดีโหดทีมอะครับโหดทีมอะมาเป็นทีมมันโหดไงเดี๋ยวไม่ค่อยโหดหมดยังอะจบยังไปได้ยังอะ
เสียงมันคุ้น
พี่จังหวัดอะไรพี่จังหวัด
พี่เหรอทำไมจะมากระทืบเหรอไม่เอาเดี๋ย
กระทืบเลย
จะมากระทืบเลยเหรอ
กระทืบไหล ผมจะกระทืบรองเท้าพี่อ่ะ
จะกระทืบรองเท้าพี่เลย จบยังจบยัง
ยังไม่จบ
ไปไม่ได้จบเลยเลย
จะไปแล้วจะไปแล้วโอ้
พี่จะไป
ไปไหนแล้วพี่
ก็ไม่อยากเล่นกับเองแล้วไงจะไปแล้ว
เอ้าเลยอ่ะ
พี่ไม่รู้ฤทธิ์ของพวกผมดีนะน้องชายเนาะ
ไหนแหล่งใต้มาดิแหล่งใต้ดิแหล่งใต้มาดิ
แต่ผมพูดไม่เป็นพี่ผมเป็นคนกรุงเทพ
พูดไม่เป็นอะไรเนี่ยสำเนียงเนี่ยเหมือนอยู่เนี่ยอ่ะพูดมาดิพูดมา
ก็หน่อยเนาะ
ถ้าพูดมาเดี๋ยวไปเล่นตาหนึ่งให้ถ้าพูดมา
เออ
เอาแหลงมาน้องแหลงใต้นะแหลงมาดิแหลงกับพี่นี่มาดิ
พูดเลย
แรงอะบุ้มตาละพี่แรงอะไอ้สัตว์ทำไมเราทำเป็นแบบนี้วะ
พูดอะไรวะ ฮะพูดอะไรวะ
แบบ
แบบหนึ่งกว่าซ่าน
อันนี้นี่คนใต้หรือคนทองแดงครับเนี่ย
ไปร่วง
อยู่คนใต้
ทองแดงมากกว่า
ท้องเดือน
ด่าคนอื่นไปเรื่อยเวลาหัวร้อนแต่นี้ไม่ต้อง
ใครหัวร้อนใครหัวร้อนไม่มีนะ
เอ๊ะ
เอสโด
ไปได้ยังเนี่ยไปได้ยัง
ยัง
จะไปแล้วมึงก็ไม่พูดอะไรไงจะไปแล้วเนี่ย
ไปไหนล่ะ
พี่ไม่พูดได้ไง
เสียเวลา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเวลา
อ่ะพูดดิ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 
ยังไม่ เวลายังไม่เสียเวลาเวลายัง5 ทุ่มเลย
ต้องไปเติมร้านเกมแล้วเนี่ยเอาพูดดิมีอะไรไม่พูดจะออกนะหนึ่งสอง
พูด
โอเคมึงพูดแล้วกูอยู่ต่อ
เอางงเฉยกู
อ่ะก็มึงพูดแล้วไงมึงบอกว่าพูดโอเคกูก็อยู่ต่อ
พูดต่อพูดไม่ต้องหยุด
พูดไม่ต้องหยุดพูดมากูอยู่กับมึงได้ทั้งคืนอ่ะมาพูดมา
พูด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 
เออพูดมาพูดมาอายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
พู ดพูดพูดพูดเนี่ยพูดอยู่
อายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
15เองน้องชายผม
15ไม่หลับไม่นอนนะน้อง
ไม่นอนตีสี่
ตอน ตีห้าครับ
นอนตีห้า
ตีสี่ตีห้าบางทีก็ไม่นอนเลย
โอ้โหอายุแค่นี้เขาปล่อยให้มึงนอนตีห้าเลยเหรอเนี่ย
ไม่มีใครไปด่าก็โทษที
อ๋อ
โอ้โหนี่เขาเลี้ยงมึงยังไงทำไมไม่ด่ามึงเลยเนี่ยอะ
ด่าบ้างบางทีแต่ว่านอนในแบบนี้เขาไม่ด่าอยู่แล้วเพราะว่าผมทำมาประจำแล้ว
อืม ตอนกูเด็กๆอายุ14 15นี่โอ้3 ทุ่มกูก็โดนส้นตีนแล้วเนี่ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
พี่นั่งกินเหล้าพี่ดูหนำต้มอยู่ไหมอัน
ดูดอยู่ดูดอยู่
ว้า
ยันเลยเนี่ยตอนนี้ยัน รอยได้เรื่องเลย
อะไรพี่เป็นคนใต้บ่
<laughs>
ใต้
ขอสักตา
พอยังพอยังพอยังไปได้ยังเนี่ยไปได้ยัง
ยัง
รู้ไหมคือพี่คือใครรู้ไหมเนี่ยรู้ไหม
ขอพี่ขอสักตาพี่ขอสักตาขอสักตา
ไม่เอาไปแล้วจะเล่นเกมอื่นแล้ว
ตาเดียวเอง
พอแล้ว
ยังไม่พอ
อ้าวไรนี่มึงพูดไม่รู้เรื่องอะแรกไม่รู้เรื่องนะเนี่ยพี่ไปแล้วนะน้อง
พอ
ยัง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 
พี่จะไปแล้วเพื่อนพี่รอ
อีกรอบเราเนี่ย
ยังยัง
ยังพ่อมึงไงพี่อะ ไอสัตว์กูออกแล้ว